เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษา ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยเนี่ย เขา รายงานออกรายงานเกี่ยวกับ การคาดการณ์พยากรณ์เกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยเป็นระยะระยะ แล้วก็เนื่องในวันออกพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษาเขาก็พยากรณ์ว่า เขาใช้คำนี้นะตลาดการกุศล ของไทยเนี่ยจะยังโตขึ้นนะ ปีนี้ 2% ตลาดการกุศลก็หมายความว่า ยอดเงินที่ผู้คน ทำบุญด้วยการบริจาคเนี่ย ก็ยัง เพิ่มขึ้นนะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับพระสงฆ์ แต่ว่าคนก็ยัง นิยมนะ ทำบุญด้วยการบริจาคเงิน นะปีนี้ก็คาดการณ์ว่าเนี่ยคนที่บริจาคเงินเนี่ยเพื่อการกุศลเนี่ยจะมีถึง 150,000 ล้านบาท 150,000 ล้านบาทก็เรียกว่าเยอะมากนะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นนะ เรื่อยๆอย่างน้อยก็ปีนี้ก็ 2% แต่เขาบอกว่าเนี่ยการ บริจาคเงินเพื่อการกุศลเนี่ย แนวโน้มหมายคือการ บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่เดือดร้อน เช่นหมาจรจัด รวมทั้งช่วยเหลือผู้ที่ประสบ ภัยธรรมชาติ เป็นการบริจาคเพื่อบรรเทาสาธารณภัย อันนี้ก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้น แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าการทำบุญให้กับวัดนี่จะน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น แต่ว่าที่ จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือนี่แหละ การ บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสัตว์ หรือว่าช่วยบรรเทาผู้ประสบภัย แล้วก็การบริจาคทางออนไลน์ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่า online donation และที่น่าสนใจคือคนรุ่นใหม่เรียกว่า Gen Z ซึ่งเป็น ผู้บริจาครายใหม่นะก็ กำลังจะมีบทบาทมากขึ้นมาทดแทน คนแก่นะซึ่งกำลังล้มหายตายจากไป อันนี้ก็น่าสนใจนะว่า คนไทยเนี่ยก็ยังนิยมการทำบุญ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับ พระเกี่ยวกับวัดที่ไม่ค่อยสู้ดี ที่จริงแล้วเนี่ย มันยังมีข้อสังเกตของ ผู้รู้นะ ท่านหนึ่งเนี่ยท่าน บอกว่าเนี่ย คนที่นิยมทำบุญเนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย เป็นพวกที่ ทุจริตนะ เป็นพวกที่คอร์รัปชัน คนที่ทำการทุจริตคอร์รัปชันนี่ก็จะนิยมทำบุญนะ อันนี้ก็เพราะอะไรนะเพราะเชื่อว่าการทำบุญเนี่ยจะทำให้ จะช่วยลดผลของการทำชั่วได้ คือทำชั่วไปแล้ว ได้เงิน มากมายเพราะประสบความสำเร็จ แต่ก็กลัวบาป นะกลัวเคราะห์กรรม ก็เลยทำบุญ เพื่อหวังบรรเทาเคราะห์กรรม หรือผู้อย่างคือว่าทำบุญเพื่อลดบาป จริงๆแล้วนี่มันทำไม่ได้นะ ทำชั่วเนี่ย เกิด บาปกรรมเกิดวิบากขึ้นมาเนี่ย มันลบล้างไม่ได้ จะทำบุญแค่ไหน มันก็ลบล้างไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะอำนวยให้เกิดประโยชน์สุขบางอย่าง อย่างเช่นทำชั่วแล้วปรากฏว่า เกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเพราะไปทำร้าย จะเป็น สัตว์หรือผู้คนก็ตามเนี่ย อาจถึงขั้น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และเจ็บป่วย ทำบุญเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดความเจ็บป่วยนะ แต่ว่าอาจจะมีส่วนช่วยทำให้ มีคนมาช่วยให้ ความเจ็บป่วยทุเลาลงแต่ก็ยังป่วยเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นวิบากของกรรมชั่วที่ทำไว้ หรือทำชั่วไปคดโกงเขาแล้วเนี่ยปรากฏว่าทรัพย์สมบัติตัวเองเนี่ย สูญหาย น้ำท่วมไฟไหม้ นะ ทำดีไงมันก็ไม่ได้ช่วยลด วิบากกรรมส่วนนี้นะแต่ว่าอาจจะมีส่วนช่วยทำให้ มีคนเนี่ยมา ช่วยเหลือเรา กำลังตกระกำลำบากก็มีคนมาช่วยเรา อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่าอย่าไปคิดว่าเนี่ย ทำบาปแล้วเนี่ย วิบากมันจะลดลงเพราะว่าการทำบุญทำกุศล อันนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะว่า แล้วตอนนี้เนี่ยพระ จำนวนมาก นะตกเป็นข่าวว่า เอาเงินบริจาคเนี่ยไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวไปให้ผู้หญิง แล้วอย่างนี้ นะเวลาเราทำบุญเราจะได้บุญไหม เพราะไม่แน่ใจว่าถวายพระหรือถวายวัดไปแล้วเนี่ย มันจะ ตกไปถึงพระศาสนาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตอบว่าเนี่ย การทำบุญเนี่ยนะ บุญจะมากหรือน้อยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผู้รับนะอยู่ที่ผู้ให้ เคยมีโยมคนหนึ่งเนี่ย ไปกราบเพื่อถวายพระไตรกับหลวงปู่บุตรดา แล้วก็เชื่อพระหลวงปู่บุตรดานี่เป็นพระอรหันต์ ขณะที่ ถวายพระไตรเนี่ย โยมคนนั้นแกก็นึกในใจว่าวันนี้ฉันโชคดีเหลือเกินนะได้มาทำบุญกับพระอรหันต์ จะได้บุญมากๆเลย หลวงปู่บุตรดาพอรับเสร็จท่านก็บอกว่าเนี่ย ผู้รับหมดกิเลสผู้ให้ก็ต้องหมดกิเลสด้วยนะถึงจะได้บุญมาก หมายความว่า ตราบใดที่ผู้ให้เนี่ยนะยังมีกิเลสยัง จนกระทั่งศีลไม่ครบเนี่ย นะทำบุญกับพระอรหันต์ยังไงเนี่ย บุญมันก็ได้ไม่มากนะ เพราะว่า บุญเนี่ยมันอยู่ที่ ผู้ให้ด้วย งั้นใครที่เกรงว่า ผู้รับเนี่ยคือพระเนี่ย จะเป็นพระดีหรือเปล่า เดี๋ยวฉันทำบุญแล้วเนี่ยบุญที่ได้จะน้อยถ้าเกิดว่าถวายให้กับพระที่ไม่ดี บุญเนี่ยอาจจะน้อยก็จริงนะ แต่ต้องเข้าใจบุญเนี่ย มันน้อยเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่า ทานที่เราถวายเนี่ยแทนที่ท่านจะไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเอาไปใช้เพื่อการศึกษาปฏิบัติธรรม แต่มาใช้ปลนเปลือกิเลส ไอ้ประโยชน์ส่วนเนี่ยมันน้อย ถ้าถวายให้กับ คนที่ไม่ใช่เป็นพระดี แต่บุญที่เกิดกับใจของเราเนี่ยบุญที่เกิดจากการลดการละบุญที่เกิดจากความตนี การลดความตนีบุญที่เกิดจาก การลดความยึดติดถือมั่นในทรัพย์เนี่ย มันก็ยังเท่าเดิมนะ เราจะให้ใครเนี่ย ถ้าเราให้ด้วยเจตนาที่ดีเป็นกุศลเนี่ย มันก็เกิดกุศลในใจเรา ตรงนี้บุญที่เกิดในใจเราเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงเลย เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจนะว่าเราจะทำบุญกับใคร นะ สิ่งสำคัญคือหนึ่งเนี่ยเราต้อง ทำความดีด้วย อย่างน้อยเราต้องรักษาศีลเนี่ย ถ้าเราทำดี กิเลสลดลง บุญที่เกิดขึ้นกับเราก็จะน้อยลงและสองถ้าเราวางใจถูก นะ ถวายด้วยความ ต้องการลดความตนี จิตใจเราก็จะเป็นบุญ ส่วนผู้รับเนี่ยเขาจะเอาเงินที่เราถวายไปทำอะไรเนี่ย นะแม้จะไม่ได้เอาไปทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือเพื่อการศึกษาปฏิบัติธรรม ประโยชน์ส่วนนี้อาจจะน้อย แต่ว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับใจเราเนี่ยมันไม่ได้น้อยลงเลย ถ้าเราวางใจถูก และตอนนี้ก็มีหลายคนนะเขาเกิดความลังเลสงสัยได้ว่าคนรุ่นใหม่ ว่า คนที่สอน ให้ทำดี แต่ตัวเองเนี่ยกลับทำไม่ดีเสียเองเนี่ย แล้วเราจะทำดีไปทำไม เกิดความเสื่อมศรัทธาในความดี อันนี้ ต้องแยกแยะนะ ระหว่างคำสอนกับผู้สอนเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ คำสอนจะดีหรือไม่เนี่ยเราต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลและนำไปปฏิบัติ ถ้าเกิดผลดี กับเราคำสอนนั้นก็เรียกว่าเป็นคำสอนที่ดี ส่วนคนสอนเนี่ยจะดีหรือไม่เนี่ยอย่าดูที่คำพูดของเขาให้ดูที่การกระทำเพราะว่าคนที่พูดดี แต่ว่าเวลาลงมือทำทำไม่ดีเนี่ยก็มี คนดีหรือไม่เนี่ยอย่าดูที่คำพูด พูดดีอย่างไรไม่ได้แปลว่าเขาทำดี พูดดีอย่างไรไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนดีต้องดูที่การทำของเขาด้วยว่าเป็นการทำดีหรือไม่ คนไม่เข้าใจว่าพูดดีแล้วเนี่ยใครพูดดีก็แสดงว่าเป็นคนดีไม่ใช่ คนจะดีหรือไม่เนี่ยต้องดูที่การกระทำไม่ใช่ดูที่คำพูด งั้นถ้าเราแยกแยะได้นะระหว่าง คำสอนกับคนสอนเนี่ย คนสอนจะ พูดแล้วไม่ทำอย่างไรเราก็ไม่หวั่นไหว เราก็ยังทำความดีอยู่นั่นแหละเมื่อเราพิจารณาแล้วว่า คำสอน ที่ออกมาจากปากของท่านเหล่านั้นเนี่ย มันดีจริง นะแม้ว่า คนสอนเนี่ยจะไม่ได้ทำอย่างที่พูดก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธเจ้าจึงบอกไงว่าอย่าเชื่อเพียงเพราะผู้เป็นครูของเราอย่าเชื่อเพียงเพราะผู้พูดเป็นสมณะ หมายความว่าให้เชื่อเมื่อเราพิจารณาดูแล้ว ใครควรดูแล้วว่ามันดีแล้วก็เอาไปปฏิบัติ เวลามีคนถามแม่ถามพ่อว่า จะรักษาศีลไม่ทำไมในเมื่อพระที่สอนให้รักษาศีลยังทำไม่ได้เลยเนี่ย ก็ต้องอธิบายว่าเนี่ย พระท่านรักษาศีลไม่ได้ อันหมายถึงบางรูปนะไม่ได้แปลว่าศีลไม่ดี นะ ถ้าเราใคร่ครวญแล้วทดลองทำดูแล้วศีลมันดีก็ปฏิบัติ แม้คนสอนจะทำไม่ได้หรือไม่ได้ทำก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราทำแล้วเราก็ดีเอง และตอนนี้ก็มีคนสงสัยนะว่าทำดีได้ดีจริงหรือเปล่า นะ มีข่าวคราวแบบนี้ขึ้นมา ก็ให้ มั่นใจนะว่า อันนี้มันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ข่าวเนี่ยมันยืนยันนะ ทำชั่วเนี่ยแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดเนี่ยมันก็ เปิดเผยในที่สุด จะเป็นพระราชาคณะระดับไหนจะเป็นรัฐมนตรี หรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าทำชั่วทุจริตแล้ว ไม่วันใดวันหนึ่งนะมันก็ต้องเปิดเผย และถึงนั้นก็ถึงเวลานั้นก็รับเคราะห์กรรม ข้อสำคัญคือว่าอย่าด่วนสรุปนะ ดูบอลเนี่ยมันต้องดูบอลจะรู้ว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ยอย่าดูแค่ครึ่งแรก จะดูผลการแข่งขันเพียงแค่ครึ่งแรกต้องดูให้ครบ ทั้งสองครึ่ง แม้กระทั่งครบ90นาทีแล้วก็ยังบอกไม่ได้นะว่าใครแพ้ใครชนะ ต้องดูจน กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาเพราะว่า90นาทีเนี่ยผลอย่างหนึ่งนะแต่พอ ต่อเวลาไปอีก5นาทีผล กลับอีกแบบหนึ่งก็ได้ ทีมที่ชนะใน90นาทีแรกอาจจะกลายเป็นทีมที่แพ้เมื่อยุติการแข่งขันก็ได้ เวลาดูว่าใครทำดีทำชั่วเนี่ยอย่าดูตรงที่ว่า เขากำลังเจริญมั่นคงร่ำรวย ต้องดูยาวๆไปก่อนนั้น บางทีตายไปแล้วก็ยังบอกไม่ได้นะ ต้องดูไปถึงว่า ภพหน้าหรือ ปรโลกด้วยนะว่าได้ไปสุคติหรือทุคติ และเรื่องผลของการทำความดีเนี่ย มันเป็นสัจธรรมนะ ใครทำดีเนี่ยก็ย่อมได้ดีนะแต่ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ร่ำรวย นะแต่ถึงแม้จะร่ำรวยก็ต้องดูยาวๆนะ ดูให้ตลอด นะดูบอลก็ต้องดูให้ครบ90นาทีหรือว่าหลังจากที่กรรมการเป่านกหวีดแล้ว ไม่ใช่ดูแค่ครึ่งแรก การตัดสินผลของกรรมก็เหมือนกันนะก็ต้องดูยาวๆนะอย่าไปดูแค่ ช่วงแรก เตรียมรับพร อิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว พระเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนาราโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติราโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี วิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป พระโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน อิทิพายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา เทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ